สวัสดีครับ กลับมานะครับวันนี้นะครับวันอะไรนี่แทบจะ สับสนนะครับ <laughs> สับสนมากๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็เราก็มาอัดล็อกกันนะครับอัดหน้าจอว่าวันนี้ทำงานอะไรไปนะครับหรือทำงานอะไรอยู่นะช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ทั้งที่แบบว่า อยู่ในคิวที่ต้องทำแล้วก็โปรเจกต์ที่แบบว่ารัดคิวขึ้นมาทำนะครับทีนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่งนะครับที่อยู่ดีก็แวบขึ้นมาว่าน่าจะลองเอามา พัฒนาต่อนะครับดั้งเดิมเนี่ยรูปสเก็ตรูปนี้เป็นรูปสเก็ตในสมุดสเก็ตนะครับ จำได้กระทั่งว่า เป็นสมุดสเก็ตเล่มเล็กๆที่พกไปนั่งคุมสอบนะครับคือตอนนั้นที่มหาลัยเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราต้องไปคุมสอบวิชาของ คณะอื่นๆนะครับก็คือ ช่วงสอบปลายภาคเนี่ยนะครับอาจารย์ ทุกคณะเลยเนี่ยนะครับก็ต้องไปเป็นเขาเรียกอาจารย์ผู้คุมสอบประจำห้อง นะซึ่งก็จะเป็นวิชาที่เราไม่ได้สอนนะครับ แล้วก็จะมีก็เหมือนถ้าใครเคย เข้าห้องสอบก็น่าจะเห็นอาจารย์ที่คุมสอบหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็พกไปเพราะว่าการคุมสอบบางวิชามันใช้เวลานานเราก็ต้องหาอะไรไปเขาเรียกแบบ ฆ่าเวลาบ้างนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะรู้สึกยาวนานมากก็ผมก็ส่วนมากก็จะเป็นสมุดสเก็ตนะครับแล้วก็ไปวาดรูปเล่นนะครับด้วยปากกาหมึกซึมนะครับตอนนั้น น่าจะเป็นปากกาหมึกซึมสักด้ามหนึ่งที่กำลังชอบอยู่ช่วงนั้นนะครับแล้วก็รูปเนี้ย จริงๆสังเกตว่าโต๊ะเนี่ยมันเป็นโต๊ะสอบนะครับเพราะว่า วาดในห้องสอบนี่แหละแล้วก็ ช่วงนั้นรู้สึกว่า พวก โลกดิจิทัลเนี่ยนะครับพวกอะไรมันจะเริ่มพัฒนาเร็วขึ้นเรามีอุปกรณ์พวกนี้อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรอบตัวมากมายแล้วมันก็ต้องการการชาร์จต้องการการเสียบต่อสายเชื่อมโยงอะไรซึ่งแบบ จะว่าไปมันก็ปวดหัวนะครับอย่างเวลาเราย้ายโต๊ะทำงานทีเนี่ยการต่อสายคอมสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนี่สายมันเยอะสมัยนี้มันอาจจะลดลงไปบ้างก็ละนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นไอเดียของรูปนี้ว่าลองสเก็ตขึ้นมาดูนะครับคือไม่ได้สเก็ตหรอกอันนี้มันเป็นรูปวาดเล่นก็คือวาดไปสดๆเลยนะครับก็เป็นหนึ่งในรูปวาดเล่นที่ค่อนข้างชอบนะครับเพราะมันเป็นรูปที่แบบเราวาดเสร็จแล้วรู้สึกว่า feeling มันตรงกับที่เราคิดในหัวแล้วก็อารมณ์ที่เราอยากได้พอดีนะแล้วก็เก็บไว้นะครับแล้วรูปนี้ก็เคยสแกน ไปใส่ในสูจิบัตรของนิทรรศการที่ชื่อ One Eye นะครับ One Eye ตอนนั้นจัดที่ Art Gorilla นะครับที่สยามนะครับ ก็เป็นสูจิบัตรเนี่ย จะรวมสเก็ตนะครับที่แบบต่างกรรมต่างวาระเนี่ย เกือบ500-600 รูปเลยนะหนาปึ๊กเลยนะครับแล้วแต่จะไม่ได้เป็นการจัดวางอะไรมากนะครับก็คือสแกนรูปที่คัดมาแล้วจากสมุดสเก็ตหลายๆเล่มนะครับ แล้วก็ลงไว้ในเล่มนั้นเลยแล้วก็ ผมก็ มีรูปนี้อยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วรูปนี้ก็เป็นรูปที่ติดอยู่ในหัวนะครับแล้วก็พอถึงยุคนี้เราเริ่มทำ NFT เนี่ยก็นึกถึงรูปนี้ขึ้นมาตอนแรกว่าจะเอามาลงสีนะครับเพราะรู้สึกว่าชอบลายเส้นมันนะครับแต่ว่าลงสีแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่น่าจะสวยเท่าไหร่นะครับพอคิดไปคิดมาเฮ้ย ลองทำเป็นแอนิเมชันดูดีกว่าก็คิดหลายๆแบบนะครับ สุดท้ายก็คิดว่า ให้มันมี สายนี่แหละเพราะคอนเซ็ปต์ของรูปนี้มันคือสายนะครับมันคือสายไฟต่างๆ เป็นสายเนี่ย ที่ออกมาพันตัวละครแล้วก็เปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆผมก็เขียน แยก layer แยกอะไรไว้แล้วก็มีแบบ เป็นแบบเวอร์ชันต่างๆของตัวละครในภาพเนี่ยนะครับเวลาเราท่องเน็ตต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหลายๆครั้งเหมือนเราก็เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเวอร์ชันของเราไปเรื่อยๆนะครับก็รูปนี้อีกสักพักก็คงจะลง NFT แล้วก็ออกมาก็เป็นงานที่น่าพอใจมากๆชิ้นหนึ่งในช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับอ่าน log วันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับฝากกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ